การทำบุญ การทำทาน มันก็ เป็นบุญชนิดหนึ่ง ทาน การให้โอกาสให้ข้าวของเงินทอง ให้ความปรารถนาดีหวังดีแก่คนอื่น ทาน ก็เป็นการ ลดความเห็นแก่ตัว ลดความตระหนี่ ก็เป็นจาคะ คนที่อุทิศตน เพื่อส่วนรวม คนที่อุทิศตนเพื่อคนอื่น ก็เป็นการสละความ ต้องการตัวเอง สละ ในที่นี้ก็หมายถึงไม่ต้องการไม่อยากได้ คืออาจจะมีแล้วอาจจะมีพร้อมแล้ว ก็เป็นการสละโอกาสตัวเอง ให้คนอื่นให้โอกาสผู้อื่น อุทิศตนในที่นี้ก็คือ มีใจมีจิตเป็นบุญเป็นกุศลให้ความปรารถนาดีแก่คนอื่น เป็นการสละประโยชน์ตนเอง คนที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมคือคนที่ตัดประโยชน์ส่วนตนออกเห็นแก่ประหยัดส่วนรวมประโยชน์ส่วนรวมคุณโยม อุทิศตน เพื่อส่วนรวม มิใช่เพื่อตัวเองประโยชน์ตัวเอง คุณโยมเจริญพร